ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณนะคะ คนนี้ชื่อพี่กิ่ง คนนี้เขาเป็นคนที่รักสัตว์มากคนหนึ่งเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรแบบไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเขา เป็นคนดีแล้วก็อีนี่อีกคนนึงก็มาช่วยเก็บบ้านแมวให้เรานะ บ้านแมวอย่างรกมากเขาไม่ได้คิดตังค์คิดอะไรเลย มาช่วยแบบด้วยความเต็มใจมากเลยเนี่ยเขารู้ว่าป้ารัฐเก็บบ้านแมวเขามาช่วยขอบคุณมากๆทั้งสองท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็มาดู อันนี้สี่กุมารหลังบ้านนะคะ เจ้าสินนี่มายืนรอกันแล้วสี่กุมารหลังบ้านของเราทำกรงให้อยู่ข้างหลังนะ ตรงนี้ป้ารัฐก็จะเอาพาเลทมาปูให้เพราะว่าพื้นมันเป็นปูนแล้วเป็นปูนใหม่ฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงเนาะอันนี้หน้ากรงก็จะปิดมิดชิดเลย คือไม่มีช่องออกได้เลย แล้วก็นี่ชั้นทำชั้นให้เขา แต่ก็ยังไม่มานอนกันนะ เพราะว่ากลัวอยู่กลางวันก็มุดก็ไปอยู่ใต้พาเลทนู่นเนี่ย นี่แต่ก็เริ่มมีออกมามั่งแล้ว ถ้าเกิดป้ารัฐมานั่งทำไก่อยู่ตรงหน้ากรงเขาเนี่ยป้ารัฐจะนั่งทำอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะขึ้นมานอนมั่ง เนี่ยต้องเห็นคนเขาก็จะออกมานอน เพราะตอนอยู่หลังบ้านเก่าเขาก็อยู่ข้างหลังแบบนี้แหละ พวกนี้เขาจะ คุ้นกับหลังบ้าน แต่ว่าเขายังไม่คุ้นกับที่ตรงนี้เนาะ เพราะมันยังเป็นที่ใหม่เขากินใหม่เขาก็เลยไม่คุ้นตรงเนี้ยป้ารัฐนั่งทำตรงนี้นี่เพิ่งทำไก่เสร็จก็รกนิดหนึ่งเนาะยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เจ้าสินนี่ทวีสิน นี่มาอ้อน ถ้าเข้ามานี่วิ่งออกมาอ้อนกันทุกตัวสี่ตัวเขาว่า จะแฟดจะส่องตาเขานิดนึงเนาะ นี่ป้ารัฐปูพาเลทให้อ่ะไม่อยากให้เขาไปนอนปูน แต่ก็ พากันชอบไปนอนปูนเพราะมันเย็นเนาะที่ปูนน่ะเย็น ป้าก็ล้างหลายล้างแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีฝุ่นอยู่ฝุ่นมันก็ออกมาอีกอะฝุ่นปูนน่ะ ก็ไม่อยากให้เขาไปนอนมากกลัวเขาแพ้ฝุ่น แล้วก็เดี๋ยวขนร่วงเป็นอะไรไปเนาะ อันนี้ก็ กระบะทรายเขาก็2อันใหญ่ๆเลย ก็น่าจะเพียงพอ อันนี้พัดลมก็ชั่วคราวก่อนนะ มาตั้งไว้ชั่วคราวเดี๋ยวอีกนั่นก็จะทำให้ดีกว่านี้ไม่ให้เห็นสายไฟไม่ให้อะไร แต่แมวพวกนี้เขา หลังตอนอยู่หลังบ้านก็มีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กัดไม่อะไรสายไฟนะ แต่ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้เรียบร้อยป้องกันนะเพื่อความปลอดภัย ตัวที่มีแต่ฝุ่นเนี่ยฝุ่น แต่ว่ามันก็เป็นแสงนะมันไม่ได้ฝุ่นขนาดนี้ เป็นแสงกล้องอันนี้ป้าถ่ายตอนกลางคืนเพิ่งจะทำไก่เสร็จก็มามีเวลาก็มาถ่ายเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานมากแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายคลิปหลังบ้านคลิปแมวบ้านตัวเองให้ดูกันนะ ส่วนแมวจรป้ารัฐก็ไปให้ข้าวแต่ไปให้ตอนกลางวัน แล้วก็จะเร่งนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นยังทำบ้านทำอะไรไม่เสร็จเนาะวิ่งซื้อของวิ่งทำนู่นทำนี่ก็ พอมีเวลาป้าก็จะวิ่งไปรีบรีบไปแล้วก็รีบให้ข้าวให้ข้าวก็จะไม่ได้เจอทุกตัวนะแมวจรที่นู่นเพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับเวลาตอนกลางวันเวลาป้ารักไปเนี่ยบางทีเรียกมาก็จะเจอบางตัวมีออกมามั่งที่เจอประจำก็แม่หน้าผีนะเรียกทีไรก็ออกมาเมื่อนั้น แม่หน้าผี ส่วนแมวบ้านใหญ่แล้วก็ตัวเล็กก็ไม่ค่อยจะเจอแต่ป้าก็เทอาหารเม็ดไว้ให้เขา2จุดใหญ่ๆเทไว้เยอะเลยตรงบ้านเช่าตรงหน้าบ้านเขาอะเพราะว่าแม่หน้าผีกับลูกๆตัวเล็กเขาอยู่ตรงนั้นเนาะป้าก็จะเทอาหารเม็ดแล้วก็ฉี่ไก่เอาไว้ให้เขาได้กินกัน แล้วก็ตรงบ้านเจ๊อ้อป้าก็จะมาเทอาหารเม็ดไว้ให้เยอะๆ เต็มแล้วก็เอาอาหารเม็ดไปฝากเจ๊อ้อไว้เพราะว่าให้แกช่วยเติมให้ ว่าถ้าเกิดมันหมดก็ให้ช่วยเติมแล้วก็ให้แมวบ้านแกด้วยนั่นแหละ เนาะ แล้วก็ส่วนอื่นพวกเจ้าหัวโตป้าก็ไปหาหัวโตแล้วก็ดำคอขาวสามสีกาส้มไม่เจอเลยเพราะว่า กลางวันเขาไม่รู้ไปอยู่ไหนกันเรียกหาไงก็ไม่เจอแต่ก็เทอาหารเม็ดไว้นะไว้ทุกจุด แล้วก็ดำแม่ลูกอ่อนดำแม่ลูกอ่อนป้าก็ยังไปให้อยู่ไปให้เขาแล้วก็เดี๋ยวอีกทีก็ถ้าเกิด วันหยุดอย่างวันอาทิตย์นี่ป้าไม่ได้ไปขายของป้าก็จะเดี๋ยวจะเอาอาหารเม็ดไปฝากเจ้าของบ้านเขาไว้เทให้เขาเนาะเพราะเขาเลี้ยงลูกเขาจะหิวข้าวบ่อย ดำแม่ลูกอ่อน อันนี้หลังบ้านของเราเนาะสียอดกุมาร สียอดกุมารทวีสิน เดี๋ยวอีกสักพักคงน่าจะปรับตัวได้คงน่าจะแบบชินน่ะเพราะว่ามันก็ที่อยู่เขาใกล้เคียงกับที่อยู่เดิมที่บ้าน เนี่ยอยู่หลังบ้านแต่ว่ามันจะมีแต่หลังบ้านเก่ามันก็มีไอ้ แท้งน้ำอะเนาะมันจะ มีเสียงดังก็มีนะตรงบ้านข้างหลังอะเขาก็มีแท้งน้ำพอเวลาเขาใช้น้ำมันก็ดังแบบนี้แล้วเขาก็นอนกันอยู่ตรงแท้งข้างแท้งน้ำนั่นเองอะพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้กลัวเสียงแท้งน้ำหรอกแต่ว่าเขากลัวเป็นที่ใหม่อะเนาะเขาก็เลยแบบมีเสียงอะไรนิดๆหน่อยเขาก็จะตกใจบางทีก็มุดเข้าไปอยู่ใต้พาเลทนู่นนะ มุดเข้าไปอยู่แล้วก็ถ้าเจอเดินเข้าไปหาอย่างเงี้ยเขาก็พากันออกมา เนี่ยถ้าอย่างเจ้าของอยู่อย่างเงี้ยเขาเห็นเขาก็ออกมาแต่ตอนนี้ก็ยังออกมามั่งแล้วนะที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะไม่ออกมาเลยอยู่ใต้พาเลทอย่างเดียวเลย แล้วก็มาบ้านใหญ่ของเรานี่กรงใหญ่หน้าข้างบ้านนะนี่มารอกันเป็นแถวเลยนี่มีตังมารออยู่หน้ากรงมีตังนี่ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะเมื่อวานนี้ยังยืนร้องอยู่เลยอะมาหลายวันแล้วนะแต่ว่ายังปรับตัวไม่ค่อยได้เนี่ยวันนี้ไม่ร้องแล้ววันนี้รู้สึกว่าจะนิ่งๆเงียบแล้วน่าจะเริ่มคุ้นแล้วนะอันนี้ใครอ่ะอันนี้ เปรี้ยวเปรี้ยวลูกแม่เหมียว นี่แล้วก็นี่บ้านของเราตรงนี้ยังโล่งอยู่เลยนะป้ายัง ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ดีตรงนี้ยังโล่งอยู่เลย ยัง พื้นที่ยังว่าง นี่เปรี้ยวๆกับกุ๊กกิ๊กอันนี้เจ้าฉิกนอนเล่นเชือกอยู่ตรงนี้เจ้าฉิกนี่เขาไม่กลัวอะไรเลยนะมาถึงนี่เขาอยู่แป๊บเดียวเขาเริ่มวิ่งเลยเริ่มเล่นเลยอ่ะไม่กลัวสิ่งใดเลยอันนี้แม่สีนวลเขานอนเฝ้าลูกสาวเขาลูกสาวเขากลัวมากชื่อพี่เตี้ยพี่เตี้ยกลัวมากเลยเนี่ย กลัวอยู่แล้วไง มาอยู่ที่ใหม่ก็กลัวอยู่แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยติดพัดลมแมงปอพัดลมเพดานนะเนาะกลัวมากกลัวพัดลมเพดานเข้าไปมุดอยู่ตรงไอ้ใต้ อะไรอะไอ้ ท่อน้ำฝนนะท่อน้ำที่ต่อรางน้ำฝนลงมาเนี่ยตรงมุมเนี้ยมุดอยู่ใต้นี้แล้วมันเปียกไงป้าต้องไปงัดออกมาเนี่ยตัวเขาพุงเขานี่เปียกหมดเลยเพราะว่าแท้งน้ำมันรั่วมันเลยตรงนี้มันเลยชื้นๆเนาะ ป้าก็ไปงัดออกมาแล้วก็ต้องมาขังกรงเขาไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเขาแช่นานๆเดี๋ยวเป็นปอดบวมนะพี่เตี้ยเนี่ยต้องให้เขาปรับตัวให้ได้ให้อยู่ในกรงไปก่อนต้องคุมพื้นที่ให้เขาก่อนนะเพราะว่าเขายังไม่รู้ไงว่า ไอ้ที่ใหม่อ่ะเขาก็แปลกใจเขายังแปลกอยู่แปลกที่อยู่อ่ะ อันนี้พี่ชีกนี่พากันมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยเห็นป้าเดินมาก็พากันออมาอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วตรงนี้มันเย็นด้วยไงเพราะว่าเปิดพัดลม หันมาทางนี้ก็เลย ตรงนี้มันจะเป็นจุดเย็นเย็นที่สุด ของบ้านนี่ กลางคืนกลางวันเขาจะพากันมานอนตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านจุดหนึ่งหน้าบ้านนั่นก็เย็นนะเพราะตอนเช้าป้าก็จะล้างบ้านให้เขาทุกวันเลย ล้างพื้นให้ทุกวันเลยแล้วก็ เปิดพัดลมเพดานตัวใหญ่ให้เขากระบะทรายเขาก็แบบจัมโบ้เลยนะห้ากล่องใหญ่ นี่เอาทรายให้เยอะๆเลยแล้วก็มีกระบะทรายจุดเล็กๆอีก 3-4 จุด ตาม ไว้ในกรงนะเวลา ใครเข้าไปนอนในกรงอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่อีก 3-4 จุด พากันนอนเย็นสบาย นี่พี่เปี้ยวนอน พี่เปี้ยวนี่ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วถ้าอยู่บ้านเก่านะเขาไม่ได้อยู่รวมกันเลยนะเขาไม่เอาใครเลยพี่เปี้ยวเนี่ย กาแม่เหมียวแล้วก็นิกกี้3ตัวเขาจะอยู่ในบ้าน ไม่เอาใครเลยแต่มาอยู่เนี่ยแม่เหมียวเนี่ยดุบ้านเนี้ยดุมากไม่เอาใครเลยแต่มาอยู่นี่เขาปรับสภาพแบบว่าอยู่กับตัวอื่นได้แรกๆก็มีขู่มั่งนะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ ตัวอื่นมาใกล้ได้แล้วเนี่ย แม่สีนวล นี่หน้าบ้านของเรานี่พัดลมแมงปออันนี้ไว้เปิดตอนกลางวันเนาะกลางวันจะอากาศร้อนก็จะเปิดพัดลมตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเล็กเสริมอีก2ตัว ให้พี่นิกกี้ตัวหนึ่งแล้วก็ เปิดหันมาหลังข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะแต่ตรงเนี้ยมันจะใกล้ข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้ามันจะร้อนกว่าเขาก็เลยติดพัดลมใหญ่แล้วก็กระจายเนี่ยเขาจะมานอนกันนอนมองดูได้ยินเสียงนกไงนกมานกมันร้องอะไรอยู่ตรงเนี้ยเขาก็นอนมองออกไปหน้าบ้านตรงเนี้ยป้าจัดให้เขา มองไปหน้าบ้านสบายแต่ตรงเนี้ยโล่งมากเลยถ้าใครมีของเล่นเก่าๆหรือว่าเป็นคอนโดเก่าๆก็บริจาคได้นะป้ารัฐไม่รังเกียจ <laughs> เดี๋ยวป้ารัฐก็จะหาอะไรมาวางให้เขาได้นอนเล่นกันเยอะๆให้เต็มตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าเขาจะได้มีที่อยู่กันเยอะๆเขาจะได้ไม่ เนี่ยยังนอนพื้นกันอยู่เลย นอนพื้นยังเล่นกันอยู่บนพื้นอยู่เลยเนี่ยจะหาที่ลับเล็บที่ฝนเล็บเอาหา ตอไม้เก่าๆเอามา วางกับเสาบ้านแล้วก็เอาเชือกมาพันๆให้เขาได้ฝนเล็บดีไหม เนี่ยตรงนี้ยังว่างอยู่เลยนะฝั่งนี้ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆพวกตู้เก่าๆป้าก็มาให้เขานอนเขากระโดดนอนเล่นแล้วก็มีตู้ใส่ผ้าห่มของเขา เอาใส่ตู้ไว้เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวเขาฉี่ใส่เอาไว้เวลาถ้าเกิดฝนตกหนาวๆอากาศเย็นๆป้าก็ออกมาปูให้พวกเขานะ นี่พี่ไข่เจียว พี่ไข่เจียวนี่ก็อยู่กับเพื่อนๆได้แล้วนะ พี่ไข่เจียวของเราเนี่ยเห็นไหมอยู่ในกรงอ่ะอันนี้คือกรงเปิดไว้นะเขาเข้าไปนอนเล่นเองนะเขาสามารถอยู่กับเพื่อนๆได้แล้วพี่ไข่เจียวอ่ะไม่น่าเชื่อเลยตอนอยู่บ้านเก่าอ่ะเขาไม่เอาใครเลยนะ อยู่ในกรงตลอดแล้วก็มีได้สลับออกมาข้างนอกมั่งกาติงโนตป้าก็ยังกุ้มใจอยู่เลยว่าถ้ามาอยู่บ้านใหม่อ่ะจะทำยังไงดีก็ฝึกให้เขาใส่เสื้อหัดจูงอะเนาะเขาก็ไม่เอาเขาอึดอัดนะเขาใจจะขาดพอใส่อ่ะ กุ้มใจมากป้ากลัวเขาได้อยู่ในกรงตลอดไง เอาพอกลับมาอยู่บ้านใหม่จริงๆเอาเขาเข้ากับเพื่อนๆได้เฉยเลยแล้วก็ไม่กัดน้องไม่อะไรไม่ขู่ไม่อะไรเลยนะวิ่งเล่นกับน้องได้เฉยเลยอ่ะแต่แรกๆป้าก็ เฝ้าไม่ห่างนะคือแบบว่ายังไม่ไว้ใจเนาะเฝ้าอยู่ 2-3 วันนะเขาก็ไม่มีอะไรนะกับน้องอะวิ่งเล่นวิ่งหยอกกันน้องกระโดดอะไรเขาก็ไม่มีทำน้องนะ นี่แต่ก็ยังไม่วางใจเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวกลางคืนป้าก็จะเอาเขาเข้ากรงหรือว่าช่วงที่ป้าไม่อยู่เนี่ยป้าก็จะเก็บเขาไว้ในกรงก่อน นี่ค่ะแต่เขาก็ดีมากเลยได้อยู่ข้างนอกอ่ะไม่เหมือนอยู่บ้านเก่าโอ้ยสงสารเขาอยู่แต่ในกรงไง น่าสงสารนะพี่ไข่เจียวนี่พี่เมี่ยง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 ก็ขี้อ้อนอ้อนถู ป้าไปไหนก็วิ่งตามแล้วก็มาอ้อนนอนกิ้งเกือกเนี่ยให้เกาให้ ป้าก็ไม่อยากจะเกาเท่าไหร่พอเกาแล้วเขาจะร้องเรียก พอเวลาอยู่ไม่เห็นหน้าอย่างเงี้ยเขาจะร้องเรียกให้มาหาป้าก็จะพยายามไม่เกาพวกเขาแล้ว เนี่ย เรียกเรียกหาก็ยังเรียกกันอยู่แต่วันสองวันนั้นนะโอ้โหพากันร้องเรียกแต่วันนี้ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นแล้วไม่เรียกแล้วพอไม่เห็นหน้าหรือไม่ได้ยินเสียงเขาก็จะเงียบ เนี่ยดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยพากันนอนเล่นอยู่ใต้กรงใต้อะไรเนี่ยพี่ไข่เจียวเล่นอยู่กับน้องนอนอยู่บนตะกร้าเนี่ย โอ้ยมีความสุขพี่ไข่เจียวดีใจกับพี่ไข่เจียวด้วยนะพี่ไข่เจียวเขาอยู่กับน้องได้ ตอนอยู่บ้านเก่าเขาคงแบบทำความรู้จักกันคุ้นชินกันนะเนาะเพราะว่าตอนเขาอยู่ในกรงอ่ะพวกเจ้าฉิกอะไรพวกนี้ก็ไปเล่นกับเขาเขาก็วิ่งกันเขาอยู่ในกรงกันนะพี่เจียวอ่ะแต่ป้าก็ไม่กล้าปล่อยไงเพราะว่าพื้นที่มันแคบแคบแล้วแมวเขาอึดอัดเนาะวิ่งไปตรงไหนก็เจอวิ่งไปตรงไหนก็เจอกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะทะเลาะกันกัดกันไงป้าก็ไม่กล้าปล่อยพอมาอยู่นี่ก็ลองปล่อยดูเพราะว่าที่มันกว้างกว้างแล้วก็เลยเขาวิ่งไปไหนก็แบบมันโล่งอ่ะวิ่งไปไหนก็ไม่เจอไม่อะไรอ่ะแล้วก็มีที่นอนที่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่เครียดทำให้แมวเขาไม่เครียดไงเขาก็อยู่สบายเขาก็อยู่กันได้เล่นกันได้ พอเวลาไม่อยากเล่นเขาก็มาแอบหาที่หลบมุมมานอนอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ไข่เจียวพอเขาไม่นอนเขาก็ลงไปเล่นกับน้องนะพี่ไข่เจียวแล้วก็ไปหามุมเย็นๆของเขาได้เอง เลือกที่เย็นๆของเขานอนได้เองอะเนาะเนี่ยพี่ไข่เจียวสบายจังเลยเนี่ยมาอยู่ เขาชิลมากเขาเล่นกับน้องอยู่กับน้องได้หมดทุกตัวเลย เนี่ย สบาย นี่ป้าก็โอ้ดีใจแบบไม่ต้องขังเขาอะป้าไม่ได้อยากขังแมวเลยนะสงสาร มันอึดอัดนะเนาะคิดดู เราอยู่ในที่แคบๆอะเห็นคนนู้นคนนี้เขาวิ่งเล่นกันก็อยากเล่นอยากอะไรกับเขาอะแต่ตัวเองก็โดนขังอะมันก็อึดอัดอะ นี่พี่เปี้ยว นอน นี่ก็อ่างน้ำใหญ่ป้าก็จะวางอ่างน้ำไว้หลายๆจุดแบบแทบจะทุกจุดนะให้เขาได้กินน้ำกันเยอะๆจะพยายามใช้อ่างดินเพราะว่าแมวเขา จะกินน้ำได้เยอะใช้อ่างดินน่ะ ดีกว่าถ้วยพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยป้าก็จะพยายามโละโละออกเพราะว่า เขาบอกมันไม่ดีเนาะกลัวไอ สารเคมีมันจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่อ่างดินนี่นะป้าก็เปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันเลยนะ เนี่ยถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำเพราะว่าล้างบ้านทุกวันล้างป้าก็เทคว่ำทิ้งหมดแหละ เยอะๆก็ทิ้งหมดแล้วก็เปลี่ยนให้เขาทุกวันเลยเพราะว่ามันฝุ่นบ้านฝุ่นเยอะช่วงนี้มันทำใหม่ฝุ่นปูนฝุ่นอะไรมั่งเต็มไปหมดเลยมันเยอะป้าต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำทุกวันเลย แม่สีนวลก็มาใหม่ๆนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะกระโดดปีนหาที่ปีนออกโอ้ย แบบ2 วันเลยอะที่เขาแบบปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาขึ้นไปนอนหมอบอยู่บนหลังคา ขี้กลัวมากเลยสองแม่ลูกคู่นี้แม่สีนวลกับเจ้าเตี้ยเนี่ยเจ้าเตี้ยนี่ยังไม่ยอมเลยทุกวันตอนนี้ยังต้องขังกรงแบบเพราะว่าไม่งั้นเขาไปมุดหาที่มุดอยู่ในซอกหรือแฉะๆนู่นน่ะปีนขึ้นไปอยู่บนนู้นน่ะไปเกาะอยู่บนนู่นน่ะแต่ว่ามันเป็นเหล็กเป็นนี่นะเป็นตะแกรงอ่ะออกไม่ได้ นี่ แม่สีนวลแต่ตอนวันนี้เขาดีขึ้นแล้วเขาอยู่ได้แล้ว2 วันแล้วนะที่เขา วิ่งเล่นไม่พยายามหาทางออกอ่ะ นี่พวกนี้เขาอยู่กันสบายแล้วเขาไม่ได้ อะไรเลยเขาไม่ได้ห่วงอะไรเลยนี่เขานอนฟังมีเสียงนกมาร้องอยู่ข้างนอกไง นกมันร้องอยู่ อีกข้างนอกอยู่ฝั่งนึงอ่ะ มันนอนฟังเสียงนกกัน นอนมองออกไปข้างนอก นี่แม่ดับบี้ดับบี้เขาก็จะขี้หนาวหน่อยเขาก็จะพยายามชอบนอนกาผ้าป้าก็จะมาปูไว้ให้นะปูไว้ให้แค่ตรงนี้เพราะว่าเอาไว้ให้แมวที่ขี้หนาวเขามานอนกัน แต่ถ้าวันไหนฝนตกอากาศเย็นๆป้าก็จะเอาผ้าออกมาปูให้เต็มเลยตรงเนี้ยตามชั้นตามที่เขานอนเนี่ยเอามาปูให้เขานอนกันเนาะเดี๋ยวกลัวเขาเป็นหวัดไงอากาศมันเย็นน่ะ วันนี้ไม่ ฝนไม่มีฝนก็เลยเอาไว้ให้แค่ตรงนี้ 2-3 ชั้นให้แมวขี้หนาวเขามานอนกัน เล่นกระโดดเล่นข้างล่างก็เย็นสบายนอน หลายจุดอยู่กันไปทั่วแหละอยู่กระจายกระจายก็ดูเหมือนแบบแมวมันไม่เยอะมากมันก็นี่ไม่เครียดพากันนอนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้หน้าพัดลมเขาจะนอนกันเยอะ หน้าพัดลมก็จะพยายามมาอยู่ตรงหน้าพัดลมกันนอนกับพื้นปูนเย็นสบายพื้นปูนฝั่งนี้ป้าจะขัดมัน มันก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นมากเหมือนฝั่งหลังบ้านหลังบ้านนั้นมันพื้นที่มันทำยากอะมันเป็นพวกท่อระบายน้ำเยอะแล้วก็พวกไอ้ อะไรอะที่ถังเกอะถังอะไรอะเต็มไปหมดเลย มันก็เลยลาดพื้นไม่ได้อะถ้าลาดได้ป้าก็จะลาดให้มันเรียบๆแล้วก็ขัดมันไม่ให้มันมีฝุ่นเนาะแต่มันทำไม่ได้ป้าก็เลยต้องไปเอาพาเลทมาปู ให้เยอะๆที่สุดนะไม่อยากให้เขาลงไปนอนกับปูนน่ะแต่พอ กลางวันนะพากันมุดเข้าไปอยู่ใต้พาเลทนะก็นอนกับปูนอยู่ดีอ่ะมันคงจะเย็นนะพื้นปูนนะเนาะแต่ว่ามันฝุ่นนะป้าก็ไม่ค่อยอยากจะให้นอนเท่าไหร่อันนี้พี่นินจาก็นอนอยู่บนหลังคา นอนมองออกไปนอกบ้าน นี่นอนฟังเสียงนก แถวนี้ไม่ค่อยมีแมวจรเดินเลยนะไม่ค่อยมีแมวเพราะว่า เขาไม่ให้เลี้ยงแล้วเขาไม่ได้ให้ปล่อยเนาะก็เลยไม่มีแมวเดินเพ่นพ่านมาก แต่ก็มี อยู่เหมือนกันเห็นผ่านหูผ่านตาอยู่เหมือนกันไม่กี่ตัวหรอกเห็นเดินแต่ไม่ยังไม่มาแถบนี้ อุ้ยนี่มีคน <laughs> ยังไม่เห็นมาแถบนี้นี่พี่นิกกี้นี่ยังปล่อยให้อยู่กับเพื่อนๆไม่ได้เพราะพี่นิกกี้ดุมากพี่นิกกี้ไม่เอาใครเลยพี่นิกกี้เดินผ่านน้องๆเดินผ่านพี่นิกกี้ขู่เลยพี่นิกกี้ จะเล่นเลยอ่ะป้าก็เลยต้องจับขังกรงแต่ให้เขาอยู่ในกรงใหญ่นิดนึงกรง3ชั้นเขากระโดดขึ้นกระโดดลงตรงพื้นนี่ก็เป็น ให้อยู่กับปูนแบบว่าปูนที่ขัดมันแล้วแล้วป้าก็ล้างทุกวันนะแต่เขาก็นอนข้างล่างถ้าเกิดกลางวันมันร้อนๆนะเนาะแล้วก็พัดลมจ่อให้เขาพัดลมเล็กจ่อให้เขาตัวหนึ่งเลยพี่นิกกี้ นี่เขากระโดดขึ้นไปอยู่ชั้นบนนอนดูนกมองออกไปข้างนอก พี่นิกกี้ตัวใหญ่ของเรา หนักเกือบ9 กิโลแล้วพี่นิกกี้อ่ะตัวใหญ่แต่ไม่รู้มาอยู่นี่น้ำหนักลดแน่ๆเลยเพราะว่าเครียดไม่ค่อยกินเลยเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ไม่ค่อยกินเลยน้ำหนักต้องลดแน่ๆเลยพี่นิกอยู่โน่นนะกินนอนกินนอนไม่ได้ไปไหนไม่ได้วิ่งเล่นข้างนอกไงอยู่แต่ในห้องในบ้านกินแล้วก็นอนอยู่กับเจ้าเปรี้ยว2ตัวค่ะว่า อ้วนเอาอ้วนเอามาอยู่นี่กินข้าวไม่ลง <laughs> เครียดเครียดมาก ยังปรับตัวยังนี่เริ่มดีขึ้นแล้วไม่ร้อง มาอยู่ใหม่ 2-3 วันก่อนน่ะ โอ้ยร้องเสียงดังแบบแล้วก็ใครเดินผ่านกรงไม่ได้คือแบบขู่แล้วก็ดุเขาแบบว่าเสียงดังอ่ะ ไม่เอาใครเลยไง เป็นแมวไม่เอาใครอ่ะ เด็กๆก็จะพากันนอนกันคนละมุมเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะจะ 2 ทุ่มอยู่แล้ว เขาก็พากันนอนออกไปมองออกไปข้างนอกได้ยินมีแต่เสียงนกเสียง บางทีก็มีเสียงหมาเสียงอะไรร้องมั่งอะเนาะ แต่ไม่มีเสียงรถวิ่งผ่านเหมือนบ้านเก่าแล้วนะ ถ้าเสียงรถวิ่งผ่านนี่เขาจะพากันกลัวด้วยซ้ำเนี่ยพวกนี้แปลกมากเลยทั้งที่แต่ก่อนอยู่ติดถนนรถวิ่งผ่านกันตลอดเวลาแต่ตอนนี้พอรถมานี่เขาจะพากันกลัวมาก ตอนนี้เงียบสงบอยู่บ้านหลังนี้เงียบสงบมากเลยมีได้ยินแต่เสียงนกเขาก็นอนมองออกไปก็คงอีกไม่นานเนาะป้ารัตหวังว่าพวกเขาจะชินกับบ้านหลังใหม่ของพวกเขาเร็วๆเนาะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ